กราบสวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องพาตำยำแซบชาแนลนะคะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดยำหูหมูใส่หมูบด ใส่เส้นแก้วนะคะ เฮ็ดสไตล์แบบอีสานบ้านเฮานะคะ ขั้นตอนแรกนุ้ยก็จะได้ใส่หูหมูประมาณ 2 กิโลอยู่นะคะ เพราะว่าครอบครัวใหญ่นะคะ ทำกินก่อนนะคะ ปีใหม่นะคะ เมนูนี้ปีใหม่ก็จัดมาอีกแน่นอนนะคะ พ่อแม่พี่น้องเรานะคะ นุ้ยก็จะได้นำหูหมูไปล้างน้ำเกลือออกก่อนนะคะ จั่งเอามานึ่งนะคะ จะบ่ได้เฮ็ดแบบต้มนะคะ ใส่แบบนึ่งเอานะคะ เพื่อให้มันหูหมูมันออกนะคะ เวลาเฮามายำจะได้รสชาติที่อร่อยนะคะ นึ่งให้นุ่มพอดี ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากมันจะเละ ไม่อร่อยนะคะ นึ่งพอดีประมาณได้อยู่ประมาณ 20 นาทีนี่แหละค่ะ นึ่ง จากนั้นเราก็มาเตรียมพริก เตรียมกระเทียมนะคะ นุ้ยก็จะใส่เป็นน้ำยำ เฮ็ดเป็นน้ำยำนะคะ พริกน่าจะใส่อยู่ประมาณ 500 กรัมนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ กระเทียมครึ่งกิโลนะคะ รสชาติจัดจ้านไปเลยนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ เฮ็ดแบบให้มันแซ่บไปเลยนะคะ สูตรสไตล์อีสานบ้านเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็ต่อไปนุ้ยก็จะได้ใส่น้ำกระเทียมดองนี้ประมาณ 200 มิลลิลิตรนะคะ 200 ml ก็มะนาว 5 ลูกนะคะ 5 ลูกนี้ให้มีน้ำเพื่อจะได้รสชาติเปรี้ยวๆ นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ น้ำตาลทรายขาวนี้นุ้ยจะใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะอยู่นะคะ ก็คือแล้วก็ผงชูรสนะคะ ผงชูรสนี้นุ้ยจะใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา นุ้ยก็จะใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ และก็เกลือ 2 ช้อนชานะคะ พ่อแม่พี่น้องเราเอาไปทำตามนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มนี้ไม่ได้ปั่นนะคะ นุ้ยจะตำนะคะ จะโขลกเอานะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนนะคะ พ่อแม่พี่น้องเรานะคะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ
Wow!